สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันที่ 23 เดือน 11 พฤศจิกายน 2567 มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะจ้ะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับโพลฮานอยมัดรวมของมื้อวานจ้ะวันที่ 22 วันศุกร์จ้ะ โอ้โหสำหรับวันศุกร์แนวทางหวยลาวพัฒนานี่โอ้โหเนาะ ลาวพัฒนาเลขมี6ตัวผลออกมาได้แค่3ตัวเองเนาะจ้ะ มี9มี4มี7เนาะถ้าจำบ่ผิด94 94 97จ้ะสำหรับหวยลาวถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้ะโอ้โหตายตาย สำหรับหวยลาวก็ รอสรุปผลรอรับชมกันอีกทีคือแนวทางของวันจันทร์เนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์นี่คือ ลุ้นฮานอยอย่างเดียวจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่น4เด่น4กับ9วิ่งลูดจะสำหรับน้อยมัดรวมเมื่อวานวันที่22ผลน้อยรอบเฉพาะกิจ724 24จับคู่พลาดไปจะจับเลขสูงมาเลขต่ำบนเฉพาะกิจเข้าเด่น4วิ่งลูด4จ้ะ2ตัวล่างเฉพาะกิจ4 5ตรงๆจ้า เลขพี่น้อง มาเน้นๆเลยเด่น4รูด4มาโอ้โหเด่น สำหรับน้อยเฉพาะกิจนี่เด่นมาบนล่างเลยเนาะแต่จับคู่พลาดไปบนเนาะจ้ะโอ้โหเกือบเด้งบนล่าง สำหรับรอบพิเศษจ้ะ054สำหรับ54มาตัวเก่าจ้ะโอ้โห โอเค มาตัวเก่าก็ขอให้มาตัวที่จับคู่ได้ถือว่าปังเนาะเด่น4มุรุด4มาจ้าเน้นๆเลยพิเศษบน54 2ตัวล่างพิเศษ50พลาดไป สำหรับรอบปกติจะ481เด่น4มุรุด4มาลักลอยจ้ะของเขามี91เข้ามา81สำหรับ2ตัวล่างปกติ89 89จับคู่พลาดไปเนาะชุดเด่นจับให้แต่48ส่วน98บ่ได้จับให้เนาะจ้ะ968ชุดกันเข้าเด่น9วิ่งรุด9จับปกติ2ตัวล่างจ้ะ สำหรับรอบ VIP 759 59จับคู่พลาดไปอีกเนาะแอดจอยไปบ่ถึงเนาะจ้ะ ก็65 45สุดเด่น9559บ่ได้จับเนาะจ้ะเขาเด่น9วิ่งรูด9จะสำหรับ2ตัวล่าง VP 81โอ้โหสำหรับ81ก็2เด้ง45มื้อนี้ก็2เด้งเลยเนาะ สำหรับสูตร3ตัวมื้อนี้ก็ถือว่าเสียดไปอีกแต้มเดียวเนาะจ้ะโอ้โหสูตร3ตัวนี่เสียด2วันติดแล้วเนาะ รอบปกติจะ481แอดจอยจับให้419จ้ะ9กับ8เนาะเสียดไปนิดเดียวจ้ะเพราะอันก็คือ4อันนี้ก็คือ1ต่างแค่8กับ9โอ้โห เสียดไปนิดเดียว เดี๋ยวอีกบ่โดนเสียดไปเสียดมาแบบนี้คืออีกบ่โดน สำหรับสุด3ตัวเอาสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า กับฮานอยมัดรวมฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮาเราจะตามมักถ้าชอบค่อยตามจ้าแนวทางการมีเข้ามีรูดตั้งแต่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลเมื่อวานนี่ลืมบอกนะจ๊ะเลขเบิ้ลของเฮานี่ถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะเบิ้ลบ่มาเนาะถ้าจำบ่ผิดแนวทางเลขเบิ้ลนี่คือมี55กับ44เนาะ โอ้โหแต่ว่าเบิ้ลบ่มาเนาะจ้ะน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย VP ชนกันอยู่ที่555สำหรับ44ก็คือพิเศษกับปกติจ้ะ4กับบ่มาหาบ่มาเบิ้ลบ่มาแต่หายเดินดีเนาะจ้ะ45 54 59 50สำหรับ4ก็คือ2 4 4 5 5 4โอ้โห แนวทางชนกันตะพืดตะพือเนาะสำหรับหากับ4แอดจอยกับบริรูดหาให้เลยเนาะบ่ได้เอาเด่นหาโอ้โหถ้าจับเด่นหาได้ถือว่าปัง เพราะว่าหานี่คือเป็นเด่นห้าน้อยแยกน้อยจ้ะเด่นของแต่ละน้อยแต่ละรอบชน แต่ว่าเด่นห้าน้อยมัดรวมนี่คือเป็นอีกสูตร ก็เลยบ่ได้เอาหาให้หากับสี่มา ตึมเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าวันนี้เม็ดมัดรวมให้ไปที่2กับ5วิ่งรูดจ้าจับคู่2มี20 24 25เมื่อวานหามาเต็มเลยเนาะ26 5จ้า5 6 5 7 5 8 5 9จ้ะสำหรับตัวกัน6 4 6 7 6 8 6 9จ้ะสำหรับไซเบิลถ้ามักเบิลชอบเบิลพิจารณาเบิ่งได้จ้ะมื้อนี้ชนหน่อยจ้ะชนกันอยู่ที่22แล้วก็11หน่วยเฉพาะกิจกับหน่วยปกติจ้ะ22แล้วก็11สำหรับไซเบิลถ้าไอ้จอยกันหายกับคอเอา22พอละกันเนาะ ลืมจากเขียนตัวเลขห่างไปนิดหนึ่ง22เห็นอยู่เนาะ3ตัวบน950 2 6 5 3 7 6 0 2 7สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่7 3 7 6กับ2 6 5กันจะขอเน้นไปที่68 69อย่าลืมเบิ้ล22เนาะอยู่มุมสุดท้ายจ้ะ58 59 58กับ57จ้ะ2 5 2 0สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้กะตามนี้เลยจะฝากนำไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจากขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณถูกการติดตามจากขอบคุณถูกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจากสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า